สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ได้เลี่ยมเมตตาหลวงปู่เฮงลงยาแดงมาให้ชมนะครับ เสร็จแล้วครับ หลังจากที่ขายออกไปราคาที่ไม่แพงมากก่อนหน้านี้เดือนที่แล้ว ตอนนี้จะไปหาซื้อไม่มีแล้วครับ ต้องไปซื้อแพงกลับมาแล้วก็เลี่ยม สวยมากๆครับเนื้ออัปกาลงยาแดง เมตตาปี59นะครับ ไม่รู้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วส่งปี59ทั้งเสมา นี่นะ เสมา รุ่นเงินมาไม่ขาดสายแล้วก็เมตตาปี59ส่งลงชลบุรีประมาณ50กว่าองค์ครับ50กว่าองค์ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ก็คือเหมือนหลวงปู่กำลังจะโดนรอบลูกศิษย์ก็เริ่มเก็บปีลึกๆไว้แล้วครับ ปี59เนี่ย ถ้าคนมีทุนแบกไว้สักปี2ปีไว้ข้างหน้าเนี่ยโหราคา ปี55ปี56ไปแล้วนะครับราคา แรงติดลมบนไปแล้ว ต่อไปก็คือ59แหละแต่อันนี้เป็นเสมาหัวเสือปี64นะครับออกวัดสตอน้อย ที่จังหวัดจันทบุรี อันนี้พิมพ์สวยผมเลยซื้อมาเลี่ยมกรอบไว้ดู ก็ มีอะไรมากครับมาขอบคุณ 1,000 คนติดตาม ก็จะลงอะไรให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรก็ทักไปทางเฟซหมีรังสรรค์ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวก็มีแบ่งด้วยนะครับหลวงปู่หงหลวงปู่เจียม มีหมดครับสายสุรินทร์สายอีสาน ขอให้เอาจริงนะครับผมหาให้ได้หมดแหละ จะสร้างมาตอนปี59พิธีใหญ่ พิธีใหญ่ทุกนี่แหละครับถ้าหลวงปู่ได้เสกด้วย นี่เลขอะไรเลข48โอ้48 48โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม